มาค่ะปะเย็ก
เฮ้ย
โอ้เตรียมตัว
ค่ะ
ผิดจ้า ผิดจ้า
ไปทางไหนบ้างอ่ะทางนี้แหละค่ะ
ผิดจ้า
โอ้ยบ่ได้กินดอกเด้อเรียนเอ้ยคอยว่ามื้อนี้ ทางไหนเรียน
ไปใส่เนาะ ไปทางนี้ดอก
ผิดจ้า
เออ เขาสิได้บ่ละมื้อนี้
จักแล้วตามดวงละเธอเอ้ย
ไปทางนี้ละค่ะอ่านงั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 น
ผิดจ้า
อุ้ย ไปใส่เนาะ ไว้อีกก่อน
ผิดจ้า
ไปทางใดวะ
ไปทางนั้นก็ไปแล้วเอาไปอันทางนี้ละเรียนเอาค่ะ
ผิดจ้า
โอ้ย เจ้าสิไปใส่เรียนเออ
เดี๋ยว
กรรมการคอยจะเป็นแนวอื่น
ไปทางนี้ดอกวะทางนี้ท่านไปยักเทีย
มั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
ได้
ผิดจ้า
เอา สิได้คือบ่ได้เนาะอ่านใจกรรมการบ่ถือ อันมาทางนี้ล่ะค่ะ ได้บ่คะได้ค่ะได้
จ้าผิดจ้า
ไปทางนี้ล่ะมั่นใจเลยมั่นใจแท้
ผิดจ้า
ไปทางใดเนาะเรียนเลย ไปทางนี้ล่ะค่ะ
อืม
ผิดจ้า
โอ้ย เอา
ผิดจ้า
ตายเป็นตายเรียนเอ้ย
วิชาทายใจที่ได้ไปร่ำเรียนมา
โอ้ย พอเสียสมาธิจนเสียนกหวีดนี่แหละ ทางนี้แหละค่ะ
ผิดจ้า
ฟังเสียงนกหวีดเด้อ เออ เงื่อน คอยว่า
ไปทางเก่านี่ละไปมันบ่ไปยักเทีย
ว้าย เด้งเด้ง
ตึง ไปค่ะ
มา
ลุ้นลุ้น
ไม่สำคัญสำคัญอยู่ตรงนี้
เราไม่หมานหลาย
หมานหลายวันแล้วนะเธอ
เอาให้ได้
อย่าเรียน
จ้า
ครั้งที่หนึ่งมาเลยจ้า
มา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 
มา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 
มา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 
มา
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
บอกว่าอย่ามามามา
อุ่นท้องแล้วอุ่นท้องร้อยหนึ่งแล้วนะ อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะเธอ
พูดแล้ว
เตอเตอเตอ
ไอ้ข้างดอก
เตอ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 
ใจไปละสี่เที่ยวเขาได้เก็บสิบบาทก็มีมานั่นคอยมาแล้ว
บอกว่าเถือกบอกว่าเถือก
ยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบาทบ่ไม่ขาดดีดี
มีอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้กรรมการ
เกเรียบ
มาเลยมาเลยมาเลยมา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 
เรียนเรียนมองบนเรียนเรียนมองบนเรียน
มามาโอ้ยห้าสิบบาท ดีอยู่ก็บ่ได้ดอกเอ้ย
จ้าเป็นสีลอย
ตีมาคอยสิพาเมียไปหาหาหมอกันเมีย